นี่บ่อสอเสาห้านะครับพานทองแมตช์ยิ่งใหญ่ที่จัดเป็นครั้งแรกที่พานทองชลบุรีแมตช์แรกของชลบุรีเลยนะครับ มาดูถ้วยกันนี่ถ้วยไทก้อนเสือสิงโตดูงานไม้สักนะทุกคนนี่คือถ้วยที่หนึ่งของรางวัลปลารวมเยาวชนอายุไม่เกิน 15 ปี นี่ถ้วยเยาวชนนะและถ้วยที่หนึ่งอะจะยังไงโอ้โห งานไม้สักแกะมือตัวเบ้อเริ่มเลยขอบอกนะถ้วยน่าเก็บสะสมมากจัดครั้งแรกจัดครั้งนี้ขอบอกมันต้องเต็มที่นะ ดูเบ็ดนี่เบ็ดไทก้อนนะทุกคนเบ็ดไทก้อนเสือสิงโตทำมาแล้วประสบการณ์ล้วนนะมาแล้วนะครับก็จะจัดแมตช์เปิดตัววันที่ 22 มิถุนายนนะสอเสาห้าพานทองนะคือสนามแข่งของเรา ว่างมากนะครับว่างกว้างขวางนะครับใส่ได้เต็มที่เลยนะครับปลาเยอะมากนะครับ ก็ปลาก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงปลาบึกนะหลายไซส์เลยที่ดูนี่ ดูเป็นหญ้าเลยนะครับ เป็นหญ้า ถ้าฝนตกหนักๆก็จะมีน้ำแฉะๆนิดนึง แต่ว่าดินมันแข็งดินมันไม่เหลวนะครับ แล้วก็ซุ้มก็ยาวยาวฝั่งนู้นซุ้มทำเสร็จหมดแล้วนะครับเขาทำให้ใหม่หมดแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมีเต็นท์มาให้มีของกินเต็มที่นะครับ และรางวัลก็ไม่เคยแจกอย่างนี้มาก่อนเลยโอ้โห รอกอบู100 ปีตัว49,000พร้อมนาฬิกา100 ปี limited นะครับ แล้วก็เพนตัวละ18,000ชิมาโน่โอ้โห เรือคายัก30,000ไม่มีแจกไงอีกแล้วนะครับเต็มๆ แล้วเราเจอนะ ครั้งแรกกับแมตช์ไทก้อนครับ